สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ New Face by ARTY ค่ะ
New Face by ARTY ค่ะกับดิฉันเปียชาติถิตภาสค่ะ
และซาร่าอนุสราแบตเลอร์ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ รายการที่จะทำให้คุณสวยได้ด้วยตัวเองจ้ะเตรียมเครื่องสำอางเอาไว้เลยนะ เพราะว่าวันนี้จะมาเนรมิตให้คุณสวยแน่นอน แต่ว่าตัวช่วงนี้เนี่ย เราต้องมาอัปเดตเทรนด์กันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เขากำลังอินเทรนด์มากๆกับกางเกงยีนขาดจ้า
ถูกต้องค่ะพี่แมวไม่ว่าแฟชั่นของเรานะคะ จะเปลี่ยนไปขนาดไหน เรื่องของยีนส์เนี่ย ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยก็อินเทรนด์ตลอด
ใช่แล้วช่วงนี้เขาฮิตแบบโอ้โหขาดแบบว่าหน้ายาวกันเลยนะ
คือขาดจนบางทีไม่ต้องเหลือข้างล่างแล้วก็ได
ขาดทั้งขา <laughs> จริงๆนึกว่าใส่ขาสั้นนะซาร่า
้ ใช่คือขาดกันตั้งแต่น่องนี่เลยนะคะ
ตั้งแต่ขาบนนะ
เห็นคือเห็นแต่ขาวๆของกระเป๋ากางเกงยีน
<laughs> นึกว่าใส่ขาสั้นใช่ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีนางไหนที่เขาแบบอินเทรนด์กันบ้าง ก็อย่างเช่นแบบเซเลบอะชมพู่อารยา
พลอยเชอร์มาน
อาพลอยชวพร
พี่โอปอ
โอ้โห มีแบบว่าหลายๆคนเลยทุกลุคทุกคนเผลอๆเนี่ยผู้ชายก็โอ้โหอินเทรนด์ขาดไปเขาด้วยนะตอนเนี้ย
ทุกลุกเลยนะ แต่บางทีเนี่ยกางเกงยีนไม่ได้ขาดด้วยความตั้งใจนะคะ
ยังไงหรอ
หกล้มบ้างนั่งไม่ดีบ้าง
<laughs> นี่เธอ หกล้มแล้วมันขาดได้ขนาดนั้นเลยเหรอมันก็หนานะจ๊ะหล่อน
มันเท่นะ มันเท่นะแบบถลอกถลอก
หรอไหนลองทำได้หกล้มสิ <laughs> โอ้ยนี่บางนางเขาก็มีแบบไปนั่งตัดกางเกงให้เป็นรอยขาดเองเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะเกรงใจ เพื่อนซาร่าลงทุนมาก คือซื้อกางเกงใหม่มาไม่มีรอยขาดเลยเอาตะไบอะตะไบให้มันถลอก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 อย่างเงี้ย
ยังไง แล้วก็หกล้ม <laughs> จ้าอุ้ย หรอขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็แบบพยายามทำให้มันเก่าๆทำให้มันดูแบบนิ่มๆ เท่ๆ และการใส่กางเกงยีนนะคะมีเคล็ดลับแล้วก็มีเทคนิคง่ายนิดเดียว
ค่ะ ยังไงคะ
อย่าซักบ่อย
อ๋อ เพราะว่าซักเนี่ยทำให้ทรงกางเกงมันหดนิ่มนิ่มด้วย
หด หดละฟิต หดละฟิตฟิต
<laughs> เธออันนั้นอ้วนเองหรือเปล่า
ไม่จริง ๆ ค่ะเวลาซักใหม่ๆ
อ๋อเหรอ
แล้วมันจะฟิต แต่พอแบบใส่ไปสักพักหนึ่งมันก็จะแบบเริ่ม
ค่อยๆหลวมสบายๆ จริงๆ แล้วตอนนี้เนี่ยขาเดฟเขาก็ฮิตกันมากเลยนะ แบบที่มันฟิตๆ เหมือนที่ซาร่าบอกอะแบบโอ้โหถอดไม่ได้เลยอะตอนใส่นี่ต้องกระโดดอะ
คือบางทีเป็นคนเท้ายาวด้วยนะคะพี่แมวตอนใส่แบบเดฟฟิตฟิตถ้าไม่ใช่แบบยีนยืดอะลำบากเท้ามากเลยค่ะ
<laughs> จ้า ยังไงคะ
<laughs> มันแบบจะยัดเท้าลงไปไม่เข้าอะ
บางทีเนี่ยต้องขอแนะนำคุณผู้ชมนะคะว่าอยากใส่ง่ายๆ คุณก็นึกว่าคุณกำลังเต้นบัลเล่ต์จ้ะทำปลายเท้าจิกนิดนึงนะ
มันไม่ได้จริงๆพี่แมว
แล้วก็เสียบลงไปในกางเกงแล้วก็กระโดดกระโดดระบำปลายเท้าอ่ะยังไง
อีกวิธีหนึ่งที่เขาใช้กันบ่อยๆ คือถุงพลาสติก
โอ้ยจริงเหรอ
จริง คือใช้ผูกไว้ก่อนเลยค่ะผูกไว้กับเท้า
อ๋อ เหมือนพี่เป้สเลอเขาใส่ถุงพลาสติกไว้ก่อนจริงๆนะเออ
แล้วก็พอสวมไป ถุงพลาสติกมันจะลื่นทำให้ใส่ง่าย
<laughs>
แล้วก็ต้อง
นะ
อ้าวถ้าใส่มัดถุงแบบว่าสูงเกินไปถอดถุงออกไม่ได้อีกอ่ะ
ยังไงอะ <laughs> นึกสภาพแบบว่าผู้หญิงสวยๆอย่างซาร่านะผูกถุงพลาสติกไว้ที่เท้าแล้วก็ใส่กางเกงยีน
ใส่กางเกงยีน
ดูสวยงามไฮโซมากๆเลยจ้ะนอกจากขาเดฟแล้วเนี่ยกางเกงยีนแบบหลวมๆหน่อยนะแล้วก็ใส่กับเสื้อยืดแบบว่าลาย paint ต่างๆตอนนี้ก็ฮิตเหมือนกันนะตัวโคร่ง
รวมไปถึง แบบอาจจะแบบไม่ใช่ดูลุคแบบว่าเซอร์เซอร์อย่างเดียวนะคะอาจจะดูเปรี้ยวได้อย่างพี่โอปอเขาก็จะใส่ยีนขาด
ๆอืม ใช่ โอ้โห
โชว์เรียวขาคือแบบโชว์ตั้งแต่แบบ
อืม
นึกว่าใส่ยีนสั้นนะคะ
นางหุ่นดีนะจ๊ะคุณโอปอเนี่ยว่าไป
กับการใส่เสื้อยืดแบบว่าเอวลอยบ้างล่ะเสื้อกล้ามบ้างล่ะแค่นี้ก็ดูแบบว่าดูเปรี้ยวๆเท่ๆได้
เอวลอยโอ้โห นั่นน่ะสิ ใช่แล้วจ้ะไม่ว่าคุณจะใส่ยีนแบบไหนนะวันนี้เราจะมาเปลี่ยนลุคให้คุณจากสาวแบบว่าธรรมดาธรรมดาเป็นสาวเท่สาวเปรี้ยวไปกับการแต่งหน้าในลุคยีนด้วยวันนี้
โอ้โหคือเอากางเกงยีนมาแปะหน้าอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ้าวเดี๋ยวต้องลองดูจ้ะว่าฉันจะทำให้แบบเป็นแบบไหนนะเออ
โอ้ยพูด พี่แมวพูดมาซะแบบนี้แล้วชักอยากรู้แล้วค่ะเป็นว่าเรารีบไปพักสักครู่หนึ่งก่อนนะคะแล้วก็เตรียมเครื่องสำอางไว้ให้ดีเลยเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาอัปเดตการแต่งหน้ากันค่ะ
<laughs>
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการเราแล้วนะคะพี่แมวค่ะเราพูดถึงเรื่องเทรนด์กางเกงยีนเราสองสาวก็เลยขออินเทรนด์กับเขาหน่อย
ใช่แล้วค่ะ ปิ๊ง <laughs> เอาไปเนรมิตมาเลยจ้าแปลงโฉมเลยถึงเราจะไม่ได้แบบว่ายีนขาดเวอร์นะแต่เราก็เดฟเวอร์นะเออ
ไปแปลงโฉมตัวเองก่อน มาแต่ก็ไม่รู้ก็ยีนแบบนี้ก็อินเทรนด์แล้วก็คลาสสิกสุดๆอะใส่ได้ทุกโอกาส
ใช่ใส่ได้ตลอดเวลาตอนนี้แบบว่าหาขามาเขาก็ไม่ฮิตกันแล้วนะก็ต้องใส่เดฟเดฟบ้างอะไรบ้างเออ
ถูกต้องค่ะอย่างที่พี่แววบอกไปว่าเทรนด์การแต่งหน้าที่เราจะมาสอนแล้วก็มารีวิวในวันนี้เนี่ยเป็นเทรนด์ที่เกี่ยวข้องกับกางเกงยีนแบบสาวเปรี้ยวจริงๆ
จ้า ค่ะ ใช่แล้วค่ะซาร่าเกิดมาขนาดนี้พี่ก็เตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วจ้ะในเมื่อสียีนมันเป็นโทนน้ำเงินใช่ไหมล่ะวันนี้นี่เลยจ้ะสีที่เตรียมมานะจ๊ะ
ก็เป็นสียีนยีน
เป็นสียีนนี่
นี่อีกอันหนึ่ง
นี่เลยจ้ะแล้วก็
อันนี้เนี่ยก็ไม่ได้ทาสามสี
มาบอกสีนิดนึงมาบอกสีนิดนึง
ไม่ได้ทาสามสีนี้เลยนะ
มาผสมกันได้สีมันใกล้เคียงกันมากนะคุณก็สามารถเลือกได้อย่างสีแรกสีนี้ B1 B1
สี B1 นะคะจาก ARTY
B1 สีที่ 2จ้า B5
ตรงกลาง อันนี้นะคะ B5 ส่วนอันนี้ที่ซาร่าถืออยู่คือ
นี้ B5
B9 ค่ะ
เสร็จแล้วจ้าดิฉันก็จะเลือกนะสีหนึ่งในนี้แหละมา mix and match จ้ากับสีนี้ซึ่งเป็นสี
เป็นดำอมทองเนาะเป็นสีออก
D6
dark หน่อย
ดำประกายทองค่ะใช่แล้วเดี๋ยวจะมาสาธิตนี่ พร้อมหรือยังที่จะไปแปลงโฉมแบบว่าสาวเท่กันขออนุญาตเลือกสีนี้แล้วกันโอ้โหโดนใจมากๆเลยจ้ะ
มันดูเป็นยีนส์ที่สุดแล้ว
B5 นะ B5 สีนี้เลย โดนสุดๆขั้นตอนแรกเลือกพู่กันก่อนจ้ะ ขอใช้พู่กันนะหัวประมาณนี้
กลางๆไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป
กลางๆไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปจ้ะฟึบนะประมาณนี้
ประมาณนี้ค่ะ
เอาพู่กันจ้ะทาสี B5 แบบนี้ อ่ะแล้วก็เริ่มทาที่เปลือกตา
ให้พี่แมวสาธิตเลยนะคะ
ทา บริเวณหัวตานะคะ ไล่ๆไปจนถึงกลางหัวตาค่ะ
จะบอกว่าสีแบบนี้เนี่ยก็เทรนด์ได้ตลอดนะพี่แมว
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นแบบคนที่แต่งหน้าเข้มนิดนึง เป็นกลางคืนไปเที่ยวบ้าง ไปงานตอนแบบงานกลางคืนบ้าง
อ่ะทาไป ถ้ามันมีผงหล่นลงมาไม่ต้องกลัวนะจ๊ะก็เอาพู่กันปัดออกได้
ปัดเบาๆ
นี่แบบนี้ปึ๊บ
แค่นี้เอง
เห็นไหม
อ่ะให้แมวแต่งต่อ
อ่ะแต่งต่อแต่งต่อทาสองข้างเลยนะคะ
คือทายังไม่ต้องทั่วใช่ไหมคะ เลยประมาณ 3/4หรือว่า2/3ของตาไปก่อน
ไม่ต้องทั่วค่ะทาแค่ครึ่ง ใช่
คือให้แบบว่าเหลือปลายๆไว้ก่อน เพราะอย่างที่แมวบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะมีสีดำประกายทอง
ถั่วต้มค่ะอ่ะ
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
แค่นี้เองอ่ะทาไปเถอะแต่ว่าอย่าให้เลยขึ้นด้านบนนะจ๊ะอย่าให้เลยขึ้นนะทาแค่ครึ่งตรงนี้ก่อนนะ เสร็จแล
อ่ะเสร็จแล้วค่ะ
้ว ครึ่งตา ยังไม่หมดเราก็เลือกสี
<laughs>
D6 จ้าที่เลือกเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะอ่ะพวกกันอันเดิมใช้ได้ก็เอาอีกด้านหนึ่งจ้ะ ทาเลยนี่ แล้วหล่อนก็เลือกสะบัดมาด้านหลังนะ
เอาจังหวะตาที่ตัวเองอยากจะได้หางตาแบบไหน
ใช
สะบัดไปเลย
่ อันนี้เลือกแบบว่ากลมๆนิดนึงตาจะได้ดูแบบว่า
กลมๆ กลมๆก็ทามาอีกจาก
บิงบิงตาโตๆ ครึ่งหลังครึ่งหลังทาครึ่งหลังค่ะ
ด้านหลัง
ทาไปปึ๊บอ่ะมันก็ผสมกันออกมาเป็นแบบนี้แล้วค่ะ
เป็นฟ้าฟ้าอมดำดำประกายประกายดูแบบมีวิงวิง
อมแบบว่าดำดำบิงบลิง ดูเปรี้ยวๆอ่ะอีกข้างหนึ่ง ทาจากหางตานะคะ
พี่แมวทำแล้วมันดูง่ายจังเลยอะค่ะแล้วคุณผู้ชมเขาแบบเอ๊ะแล้วถ้ากลับไปทำที่บ้านจะมันง่ายแบบนี้ไหม
ทาแบบว่ากลมๆอ่ะ ทำได้อย่าบอกนะหล่อนว่าหล่อนทำไม่ได้เนี่ยหล่อนลองหรือยัง ต้องลองทำจริงๆมันมียากนะ
ใช่ค่ะ
แมวทำได้คุณก็ต้องทำได้ค่ะ
ถูกต้องค่ะจริงๆแล้วนะคะการแต่งหน้าเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยเพียงแต่แค่เราลองทำแล้วก็ฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆเดี๋ยวมันก็จะชิน
แค่นี้เองเสร็จแล้วเนี่ย
มีเบรนมีอะไรหน่อยไหมคะ
ไม่ต้องเลยจ้ะก็เพราะว่าเราทาไปแล้วใช่ไหมเราอยากให้มันเด่นๆนะ
อันนี้ก็
นี
ที่นี้มีผงติด
อ่ะมีผงติดก็เอาอันนี้ปัดออกจ้ะ ฟึบ ฟึบแต่ว่ายังไม่เสร็จเพียงแค่นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าที่เราจะเปรี้ยวและเท่ได้เราต้องแบบว่าอายไลเนอร์หนาๆเยอะๆพุ่งๆถ้าเกิดว่าถึงคิ้วได้ก็จะดีมากๆเลยจ้ะ
งั้นขอถึงเลยคิ้วไปอีกสัก 3 เซนได้ไหม
ขอแนะนำได้เดี๋ยวจัดให้แนะนำเลยจ้ะเจลไลเนอร์จาก ARTY Professional นะคะเป็นเนื้อเจล
ดีมากๆพี่แมวเพราะอะไร
นี่เขามีพู่กันให้ด้วยอ่ะ
เนี่ยแหละที่ซาร่าชอบเพราะอะไรรู้ไหมบางทีกำลังจะกรีดอายไลเนอร์หาพู่กันไม่เจอมันหงุดหงิดมากอันนี้ก็เลยมีในตัวอยู่ในแพ็กเกจเลย
อ่ะเดี๋ยวมาลองกัน จะบอกว่ามันทาง่ายมากๆที่สุดใน3โลกเลยนะจ๊ะ เนื้อเจลของเขานั้นปาดเข้าไปเลยจ้ะ ฟึบฟึบแล้วก็ ฟาดเลย ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรนะ
เกลี่ยง่ายมากนิ่ม
จ้ะ
คือแบบ
ถ้าถามว่าเทคนิคการทามันต้องทาแบบไหน บอกได้เลยว่า <laughs> ปาดสีจ้ะเธอ ปาดสีปุ๊บแล้วเธอก็ปาดที่ตาไปเลยจ้ะ
ส่วนเทคนิคการทาที่ตานะคะ ทาไปเถอะค่ะ
ใช่ถั่วต้ม
ให้เข้ากับตาตัวเอง
ทาไปเถอะเนี่ย เห็นไหมมันไม่ได้ยาก
ก็ กรีดไปตามแนวขนตาของเราเองอะเนาะพี่แมวเนาะ
ใช่ พู่กันมันหนาแค่ไหนคุณก็ทาหนาแค่นั้นนะ เพราะมันต้องเปรี้ยวเลิศนะนี่ ถ้าเกิดว่าด้านหลังมันทายากนิดนึง คุณก็
ก็ใช้มือ
จิ้มเพิ่ม
ใช้มือใช้มือใช้มือดึงก็ได้อย่างเงี้ยมันก็จะช่วย
ว้าย อ่ะใช่ใช่ใช่ได้เหมือนกัน
ให้แบบว่าความคมของ
อย่างที่บอกนะ วันนี้อยากจะให้มันเปรี้ยว แล้วก็แบบว่าแซ่บเวอร์ มันต้องขึ้นไปเกือบถึงคิ้วเลยจ้ะ
จัดมาหนูช่วยดึง
อ่ะช่วยดึงนิดนึง วิธีการนะคะ
อะค่ะ
คุณลากเส้นเบาๆไปก่อนนะ นี่
อยากให้สูงขนาดไหนก็ทำขนาดนั้น
ให้มันเป็นลาย ใช่ แล้วก็ทาด้านบนตามไปจ้ะ
เปรี้ยวมากเข็ดฟันเลยอะ
อุ้ย เสร็จแล้วว่า ทำไมมันง่ายแบบนี้ล่ะ
นอกจากง่ายแล้วยังจะไวอีกอะ
นี่ข้างเดียวนะ เดี๋ยวทำอีกข้างหนึ่งละกัน
เอาเลยค่ะพี่แมว โอ้โห
ถ้าเกิดว่าใครที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะ บอกว่ามันยาก คุณลองหรือยังจ๊ะ
ถูกต้องทุกอย่างต้องแบบว่าลองผิดลองถูกกันไปก่อนแหละ
ใช่ค่ะ
เอาเทคนิคอย่างที่พวกเราทำคือเราก็ไม่ใช่ช่างมืออาชีพ
เออ นั่นสิ แล้วทำไมเราทาได้
แต่เราแค่เลือกผลิตภัณฑ์ที่เข้ากับตัวเราใช้ง่ายทุกอย่างแบบว่าตอบโจทย์มากๆ
ใช่อ่ะลากแบบว่า guideline ตรงหางนิดนึงนะคะ นี่ แล้วก็ฟาดมันตามไปเลยจ้ะ ปึ๊บ
โอ้โห
โอ้โห มีหางแล้วว่า
ง่าย ง่ายมาก
เป็นยังไงล่ะ เสร็จแล้ว แต่ข้างบนแบบว่าเด้งแล้ว เติมนิดนึงจ้ะ เอาตัวนี้แหละ เพราะมันติดแน่นทนนาน ฝนตกฟ้าร้อง หน้าหล่อนมันก็ไม่หลุดนะจ๊ะ
ทำอะไรอีกคะยังไม่เสร็จเหรอคะ
อ่ะ มีข้างบนต้องมีแบบว่าหางตาข้างล่างนิดนึงค่ะ
อ๋อจะได้ดูตาโตๆ
นี่ต้องทา ใช่ ลากข้างล่างนิดนึงนะจ๊ะ
แค่ครึ่งหลังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แตะๆเบาๆ ให้มันแบบว่าเข้มนิดนึง ดูสิ
ให้ดูมีขอบตามากขึ้นกว่าเดิม
เห็นไหม ข้างนี้ก็จะแบบว่าเด้งขึ้นมา
คมขึ้น คมขึ้น
และข้างนี้ยังเบาๆอยู่เติมเลยจ้ะ เติมไปเบาๆ นี่
คือบางทีวันหนึ่งเราต้องไปหลายที่ไปหลายงานตอนกลางวันเราก็แต่งหน้าอ่อนๆไปก่อนพอเริ่มดึกเราก็เริ่มเพิ่มอย่างนี้ก็ง่ายดีนะ
ใช่ค่ะ ก็เริ่มเพิ่มไป นี่ แค่นี้เอง
แต่ซาว่าพี่แมวพอเวลาหน้าเราเข้มแล้วอ่ะซาชอบปากนุดนุด
จ้ะ อ่ะ ปากนู้นๆเราก็ลบเลยจ้ะ
เม้มเลยค่ะ
อ่ะ
<laughs> ชอบให้แบบปากดูแบบนุดนูดดูบางๆ
ได้เลยจัดให้ เดี๋ยวจัดให้เลยจ้ะ
เพราะว่าเราแบบจะได้เน้นที่ตาไปแล้ว
อ่ะได้เลย ต้องบอกว่ารายการของเราเนี่ยทำอยากได้อะไรเราทำกันสดๆให้คุณได้เห็นกันอยู่แล้วนะ
คือทำกันแบบง่ายๆ เราทำได้ทุกคนทำได้ 100% แน่นอน
อ่ะแน่นอน และลิปสติกที่เลือกนะจ๊ะนี่เลยจ้ะสีนูดสุดๆไปเลยอ่ะดูกันเลยจ้า
ชื่อสีว่า
อิตาลี สีอิตาลีนึกว่าอยู่ในโรมอะไรแบบนี้
อิตาลี N0
N0 อ่ะดูนิดนึงนี่ N0 นะจ๊ะอิตาลี
อ่ะค่ะ
อ่ะทาเลยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นของตัวเองเนี่ยก็ใช้อันนี้ทาปากเลยก็ได้นะไม่ต้องพึ่งพู่กันก็ได้
ก็คือจะออกสีนูดออกน้ำตาลน้ำตาลดูเป็นสาวแบบเซ็กซี่เบาๆ
ใช่ค่ะ ขออนุญาตทาเลยแล้วกันนะ
สวยมากๆ สวยมากๆเลย หมายถึงสีไม่ใช่พี่แมวนะคะ
ไม่เป็นไรฉันก็มั่นใจว่าฉันสวย
พี่แมวก็เฉยๆอ่ะหนูว่าได้เครื่องสำอางช่วยเยอะ
ก็บ้างอะไรบ้างอ่ะแต่ตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลยนะจริงๆแล้วสาบานได้
<laughs> สาบานได้ว่าไม่ใช่ <laughs> สาบานได้ว่าโกหก้ค่ะ
สาบานได
เรียบร้อย ก็ดูเซ็กซี่ดูเปรี้ยวขึ้นมากๆ
อ่ะเมื่อแบบว่าหน้าแบบบลิงสียีนเท่ๆเปรี้ยวๆแบบนี้แล้วปากนูดแล้วเห็นหน้าฉันยังบานอยู่เลยอ่ะ
ทำไงดี shading
อ่ะ shading จ้า
ก็เหมือนเดิมค่ะ เราจะใช้แบบว่าเป็น
มา
bronzing powder นะคะ ตัวนี้
สีนี้เลยเดี๋ยวเราวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมา shading นะจ๊ะให้แก้มมันตอบปกติเนี่ยเขาจะเฉดแบบว่าลบจุดบกพร่อง
ยังลบ บางอย่างฟ้าหน้าผากกว้าง
<laughs> ดูหน้าผากนางสิ
ก็เฉด หน้าผากให้ดูแบบว่ามีแบบแคบลงหรือว่าใครที่หน้าบานนะคะ
อ่ะดูใกล้ๆดูแคบ มันก็จะหลอก
หรือว่าหน้ากลม ก็เฉดตรงนี้ หรือว่ามีโหนกแก้มก็เฉดโหนกแก้ม
กามตรงกาม
แต่พี่แมวบอกแล้ววันนี้อยากให้หน้าตอบเป็นแบบนี้
อ่ะ มาเลย วิธีการทาค่ะง่ายมากๆเลยทำปากจูที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะคะ แล้วก็ปาดตรงนี้จ้ะ
คือใต้โหนกแก้มนะคะ หรือว่าตามร่องเป็นเขาเรียกว่าร่องแก้มเนาะ
อันนี้เนี่ยเขาจะทำให้หน้าเล็กดูตอบเหมือนแบบว่าเป็นนางแบบบนรันเวย์อะไรแบบนี้
คือนางแบบบนรันเวย์ต้องเมื่อยด้วยนะพี่แมวเพราะว่าเขาต้องแบบว่าแอบกัดกระพุ้งแก้ม
อ่ะ <laughs> ต้องเมื่อยยังไง
ต้องให้ปากไม่เป็นปากจู
เขาต้องแบบว่าเล็กๆแต่เราไม่ต้องแบบนั้นมันลำบากไปหรือเปล่า
เราใช้แบบว่าเครื่องสำอางช่วยคุณได้
นี่เลยจ้ะมา ปากจูนะ ใต้โหนกแก้มนะไม่ต้องบนโหนกนะเอาใต้โหนก เป็นยังไงล่ะ
หันหน้าตรงค่ะ โอ้ ดูเล็กลงเลยอะ
แต่ว่านะเดี๋ยวเราจะมีแป้งมาตบเพิ่มเพราะว่าบางทีเนี่ยเราต้องแบบว่าต้องการ blend สีนิดนึงระหว่างตัวไฮไลท์ใต้โหนกแก้ม มา วิธีการปัดก็ปัดปัดไปเถอะตรงไหนสวยก็ปัดนะจริงๆมันเป็นแบบนี้จริงๆเพราะหน้าคนเรามันไม่เหมือนกันไง
จริงๆ การแต่งหน้า ไม่รู้จะพูดยังไงบางทีปวดหัวว่าแบบเฮ้ยต้องเป็นวิธีแบบอย่างนั้นอย่างนี้เราไม่ใช่ช่าง พอเสร็จแล้วก็ใช้แปรงก็ได้นะคะ
อ่ะ
เป็นแปรงที่ใช้กับแป้งเนี่ย
ค่ะ ก็ปัดเบลนไป
blend ใช้ blend คือจะการ blend เนี่ยก็จะช่วยเกลี่ยให้แบบไม่ได้เป็นแผงอะค่ะ คือปกติแล้วเนี่ย เวลาเราแต่งหน้าบางทีถ้าไม่ blend อะเป็นขนมชั้นอะ
น่าสิโอ้ยเสร็จแล้วอ่ะ
เฮ้ย ทำไมหน้าตอบแบบเนี้ย
อ่ะก็แน่นอนที่สุดเลยจ้ะเพราะว่าเรามีเทคนิคนะและที่สำคัญฉันทำได้คุณก็ต้องทำได้จ้ะกับเครื่องสำอางที่มีอยู่ที่บ้านกับ ARTY Professional ค่ะ
พี่แมวสวยแล้วนะคะ
แต่ว่ายังไม่หมดนะแบบเรายังเปรี้ยวไม่ครบสูตรเลยซาร่า
อ่ะ ยังไม่พออีกเหรอหนูนึกว่าเสร็จแล้วนะเนี่ยซาคิดว่าพี่แมวแบบ 100% แล้ว
ยังนี่เป็นยังไงล่ะเรามีสีสุดพิเศษมาโชว์เต้นตระแดนฟึบ
จะทาตาเพิ่มเหรอคะ
อุ้ยไม่ใช่ค่ะเห็นสีแบบนี้เนี่ยมันเป็นสีชอล์กค่ะคุณผู้ชมมันเป็นสีชอล์กที่แบบว่าคุณสามารถเอามา mix and match บนผมได้
หรือว่าเป็นวิธีที่เขาเรียกว่า dip dry นั่นเอง
อ่ะใช่แล้ว
คือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่พลอยเชอร์มาน
เขาทำเขาทำ
จะทำตรงปลายเป็นแบบสีพวกออก shocking pink ออกอะไรแบบนี้
เออ
แต่บางทีเราก็ไม่อยากจะไปกัดสีผม
ใช่ค่ะ
ไม่อยากจะทำให้ผมเสีย
ถูกต้อง
ARTY เราก็ตอบสนอง
อ่ะวิธีการทำอุ้ยง่ายอีกแล้วเลือกมาสักปอยหนึ่งจ้ะ
อะปอยนี้ก็ได้ค่ะนั่น
อันไหนอันไหน
เอาตรงนี้แล้วกัน
อ่ะซาร่าเลือกซาร่าเลือก
ซาทำให้พี่แมวแล้วกัน
อ่ะได
วิธีทำง่ายมากเลยนะคะ
้
คือเราก็เลือกแบบว่าช่อผมมาหนึ่งช่อ
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นเราก็เอาสีชอล์ก ปาดง่ายๆทำไมล่ะหนูอยากทำแบบไม่ต้องปาด
เอาไปปลายก็พอลูกเอาไปปลายลูก เพราะว่าไปปลายมันจะสวยกว่าลูก เอออ่ะ
แค่นี้
แค่นี้เอาไปปลายเพราะว่าทั้งบนเนี่ยมันจะไฮไลท์แบบว่าเยอะเกินไปมันจะไม่เปรี้ยวไง นี่แบบนี้จ้ะเสร็จแล้วอ่ะ
แค่นี้ หรือไม่ก็อาจจะทำสัก2ช่อก็ได้จะได้ดูแบบว่า
อ่ะอีกช่อหนึ่งอีกช่อหนึ่งด้านข้าง
จะได้ดูเยอะขึ้น ใช้ง่ายมากๆ คือแพ็กเกจแบบ
เอาไปปลายลูกไปปลายลูก
พี่แมวเชื่อหนูว่า
ไม่ต้องโคนเยอะ
มันเราทำเป็นช่อเราไม่ได้ทำทั้งผมประมาณนี้
นี่เท่านี้เองค่ะ เป็นยังไงล่ะง่ายมากๆเลย
คือต้องบอกว่าแพ็กเกจของ ARTY ช่วยให้เราทำแบบนี้ทำ dip dye ได้แบบ
ใช่ค่ะ
ง่ายมาก บางทีแบบเป็นแท่งเป็นชอล์กอะไรอย่างเงี้ยมันเลอะเทอะ แล้วก็ทำยาก
แบบนี้ก็ ทำง่ายมาก แบบนี้คุณก็เปรี้ยวได้แล้วอุ้ย
แล้วก็ไม่เลอะเทอะด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยพี่แมวถ้าจะเปรี้ยวขนาดนี้เนี่ยหนูต้องแต่งบ้างแล้ว
ได้เลยซาร่าแต่ว่านะ
ขอท่าแบบเปรี้ยวๆโชว์ผมนิดนึง
อ่ะได้เลยสะบัดบ๊อบ
คือบอกแล้วค่ะว่าไปเคาน์เตอร์ ARTY ที่เดียวจบจริงๆ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เครื่องสำอาง ยาทาเล็บ
ถูกต้อง
หรือแม้กระทั่งการแบบมีมิติกับการเล่นกับผมของเรา
จะบอกว่า
สวยเปรี้ยวได้ตลอด
สาวๆ ถ้าอยากสวยแบบว่า professional ปรึกษาพวกเราได้ที่เคาน์เตอร์ ARTY Professional นั่นเองจ้า แต่ว่าเห็นดิฉันนะคะแปลงร่างเป็นสาวเปรี้ยวแบบนี้ เอ๊ะ ในช่วงหน้าแปลงร่างแปลงโฉมอยากจะรู้จังเลยว่าสาวช่วงหน้าเนี่ยเขาอยากจะแปลงร่างเป็นอะไรกัน
ถ้าอยากรู้อดใจรอสักครู่ค่ะ ตอนนี้เราไปพักแป๊บนึงก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับช่วงแปลงร่างกันค่ะ กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ New Face by ARTY กับช่วงแปลงร่างแล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เอ๊ะคุณผู้ชม คุณอยากจะแปลงโฉมแบบไหนเนี่ย คุณสามารถปรึกษาพวกเราได้นะจ๊ะ เรื่องแบบนี้เนี่ยเขาต้องให้มืออาชีพจ้ะ
ถูกต้องค่ะ และทางเรานะคะก็มีมืออาชีพนะคะ เป็นช่างแต่งหน้ามืออาชีพจริงๆ
ค่ะ
จาก ARTY Professional อย่างพี่ฟีฟี่นั่นเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยแขกรับเชิญของเราจะมาเปลี่ยนลุคเป็นแบบไหน
ค่ะ
เราว่าเราส่งต่อให้พี่ฟี่ดีกว่าค่ะ
ไปดูกันเลยจ้า
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับในช่วงของแปลงร่างนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับแขกทางบ้านของเราจะมีปัญหาเกี่ยวกับการแต่งหน้าอย่างไรนะครับ เราไปถามปัญหาของเธอกันเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเบลนะคะ เป็นนักศึกษาปริญญาโท เนื่องจากเบลเป็นคนผิวหน้ามันและก็รูขุมขนกว้างนะคะ แล้วตอนนี้ก็ใกล้จะรับปริญญาแล้วค่ะ แล้วทีนี้ก็เลยอยากจะให้ทางรายการเนี่ยแนะนำเรื่องการแต่งหน้ายังไงให้แบบว่าเครื่องสำอางติดทนหน้าไม่มันเยิ้มอย่างเงี้ยค่ะ
เอานะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากนะครับ Makeup Artist นะครับจากเครื่องสำอาง Arty Professional นะครับสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับคุณเตชินีครับ
Straight up, up, straight up, up, straight up. What you see can be all inside, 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 inside of my innocence. Straight up, up, straight up, up, up.
Straight up, up. Straight up. Straight up.
นะครับสวยเสร็จแล้วนะครับ ตอนแรกบอกว่าจะแต่งหน้าไปรับปริญญาโทนะครับ แต่งออกมาแล้วเหมือนจะรับปริญญาตรีมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราลองให้นางแบบของเราดูกระจกนิดนึงนะครับ ว่าสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ
สวยมากเลยค่ะ หน้าเนียนค่ะ
เอาละครับสำหรับสาวๆนะครับที่อยากจะลองแต่งหน้ารับปริญญาในสไตล์ของอาจารย์เตชินีนะครับก็ลองแวะไปหาได้ที่นะครับเคาน์เตอร์เครื่องสำอาง ARTY Professional นะครับที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ
Straight up, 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 straight up, up, straight up, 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 straight up, up.
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเบลต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะรายการที่แนะนำการแต่งหน้าที่ดีมากเลยค่ะแล้วก็การแต่งหน้ารับปริญญาครั้งนี้ดูไม่หนามากเลยอะค่ะแล้วก็ปกปิดรอยด่างดำได้ทำให้หน้าเนียนด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอ้โห
โห
เปลี่ยนไปขนาดนี้
นั่นน่ะสิ
ต้องปรบมือดังๆ
ใช่แล้วจ้ะเอ๊ะซาร่าต้องแปลงบ้างแล้วนะ แปลงร่างแปลงความสวยลดลงไง
ไม่เพราะว่าซาร่า โอ้โหพี่แมว
เพราะตอนนี้สวยมากหนุ่มๆแบบว่าโอ้โหรอกันเยอะแยะมากมายเลยอะ
เดี๋ ยวน้องไปเลี้ยงข้าวเลย ข้าวที่ทีมงานเขาเตรียมไว้ให้อ่ะ
<laughs> นั่นมันของฟรีนี่ซาร่า
เอาละค่ะ ใครนะคะที่อยากจะมาแปลงร่างแปลงโฉมกับเราแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ
ค่ะที่หมายเลข 022950686 และส่งโปรไฟล์ของคุณค่ะมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยจ้า
ใช่แล้วค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังสามารถติดตามชมรายการ New Face by ARTY ได้ทุกๆวันจันทร์ ตั้งแต่เวลาบ่าย 2จนถึงบ่าย2โมงครึ่งค่ะเท่านั้นยังไม่พอ
แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราเพิ่มเติมด้วยนะจ๊ะข่าวสารต่างๆผ่านทาง
ถูกต้อง
IG Instagram หรือ Facebook search หานะจ๊ะ ARTY Professional ได้เลยค่ะ
Professional ใช่ค่ะ และใครนะคะ ถ้าอยากจะสวยแบบ Professional ก็ต้องติดตามชมรายการของเราสองคนให้ดีกับรายการ New Face by ARTY ค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ
ค่ะ
คราวหน้าจะมีเรื่องอะไรมาอัปเดต แล้วก็จะมาสอนแต่งหน้าในเทรนด์แบบไหนเนี่ย ก็มาพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ